บิ๊กสบอส <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บิ๊กบอสกำลังหัวเราะครับ เนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ตอนเย็นเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วครับ อาบน้ำเสร็จแล้วครับ แล้วก็กำลังกินนมครับ แต่คนบางคนหิวมากเหลือเกิน เนี่ย จับมือพ่อไปกินเนี่ย โอ้โห นั่นๆๆๆ เอ้ย ไม่กิน ไม่กิน ไม่ให้กินครับ เดี๋ยวอ้วนครับ ไม่ให้กินครับ <laughs> ไม่ให้กินครับ ไม่ให้กินครับ เดี๋ยวเขาว่าเขาอ้วนนะ พอแล้วเนาะ ไม่กินนมแล้วครับ เดี๋ยวเขาว่าบอสอ้วนนะครับ เอ้ย ไม่กิน ไม่กิน ว้าย ว้าย มาเถียงกินได้ไง มาเถียงกินได้ไงครับ <laughs> อุ้ย เส้นตื้น <laughs> เส้นตื้น เส้นตื้น ดูนี่ไง นี่ไง มันไม่มีเหนียง มันเหนียงมันออกแล้วเนี่ย เหนียงออกเลยนะ ว้าย เหนียงออกเลยนะ กินนม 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 กินไหม ไม่กิน จะกินหรือจะคุย <laughs> จะกินหรือจะคุย จะกินหรือจะคุยครับ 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 <laughs> จะกินหรือจะคุยครับ มา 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 ไม่คุยไม่แกล้งแล้ว กินเลยครับ กินเลยนะครับ <laughs> กินเลยนะครับ